มาทำอาหารเย็นกันนะคะ วันนี้เมนูปลาค่ะ วันนี้นะคะ นี่ก็เป็นปลานะคะ แล้วก็เป็นปลาชุบแป้งนะคะ แล้วก็ชุบไข่ แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังค่ะ เกล็ดขนมปังนะคะ อันนี้เราจะมีพริกไทยมีเกลือนะคะ พริกไทยมีเกลือมีไข่ อันนี้เราราดไข่ไปในตัวแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะมีชุบอีกนะคะ ตอนนี้เราตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีชุบด้วยนะคะ แล้วก็ราดไปในปลานะคะ แล้วก็จะมีอ่าเขียวๆก็จะเป็นเครื่องเทศแห้งนะคะ พวกนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาทอดเนาะ ในกระทะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ไฟมันแรงมากเนาะ เราก็รอให้ไฟมันเบาลง ก็เป็นการทำอาหารง่ายๆของเรานะคะ ไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เป็นปลานะคะ ชุบแป้งทอดก็จะมีไข่ มีเกลือ มีพริกไทย แล้วเราก็ใช้ไข่ราดลงไปในตัวปลา แล้วก็จะมี เอ่อ เครื่องเทศแห้งนะคะ โรยลงไปนะคะ หลากหลายเครื่องเทศเนาะ แล้วเราก็มาชุบไข่อีกรอบนึง แล้วเราก็มาชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ เกล็ดขนมปังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟอ่อนนะคะ อย่าไฟแรงมาก เดี๋ยวมันก็จะแห้งเนาะ เอ้ย มันจะไหม้ โอ้ มันจะไหม้นะคะ เราก็ตัดปลาครึ่งหนึ่ง ปลามันยาวเนาะ ปลานี่จะเป็นปลาทะเลนะคะ เป็นปลาทะเล นี่นะคะ เราก็กลับปลาแล้วนะคะ ปลาก็เริ่มเหลืองสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรากลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นเนาะ นี่ค่ะ ปลาของเราก็สุกหนึ่งข้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นปลาทะเลนะคะ ปลาน้ำจืดหายากและแพงมากนะคะ ก็จะเป็นปลาทะเลชุบไข่ชุบแป้งทอดแบบนี้นะคะ อาหารง่ายๆค่ะ ของเรานะคะ ตอนนี้ปลาเราเริ่มสุกแล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาอีกสักครู่นะคะ รอให้ปลาเขากรอบกว่านี้อีกหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ปลาของเราสีสันน่ารับประทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเราก็มาคลุกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาคลุก แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปลงกระทะกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ไปลงกระทะกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลงแบบนี้นะคะ เราทำอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เราจะทอดแค่สองชิ้นนะคะ สองชิ้นนี้ก็จะเป็นแค่ตัวเดียวเนาะ จะเป็นตัวเดียวนะคะ เราตัดครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะกระทะเรามันเล็กเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ปลาชุบแป้งทอด เกล็ดขนมปังเราค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปลาเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็มีชุบไข่ไปในตัวเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนลงไปทอดเราก็จะชุบไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกครึ่งซีกค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ ก็จะมีสามซีกนะคะ ก็เป็นตัวครึ่งเนาะ ตอนนี้เราทอดเสร็จไปแล้วซีกหนึ่งนะคะ เรากำลังจัดใส่จานนะคะ นี่ค่ะ ปลาของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เสร็จนะคะ นี่นะคะ ปลาที่เสร็จเรียบร้อยของเราแล้วก็จะมีผักเป็นแครอทนะคะ แล้วก็จะมีเกลือมีเครื่องเทศค่ะ สำหรับผักนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวบีบลงไปนะคะ เราก็กำลังต้มมันฝรั่งค่ะ นี่ค่ะ ปลาชุบแป้งทอดเกล็ดขนมปังค่ะ ก็จะมีมะนาวอยู่ข้างๆจานนะคะ และวันนี้เราก็จะเป็นซอสปลาค่ะ แต่เรายังไม่ได้เตรียมนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาชุบแป้งทอดก่อนนะคะ ว่าเราทำอาหารง่ายๆแบบเราแต่ว่าน่าทานมากนะคะ และก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับพลิกพลิกออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สีสันนะคะ ก็สีสันในการทอดเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นของเราก็เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อาหารเย็นค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ